รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ข้ามทุกขีดจำกัดของความแรง All New ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์
ทะเลทรายขาวสวยมากครับ
ก็มาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าคุ้มมากค่ะ
เป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอแล้วเรามาครั้งหนึ่งในชีวิต มันก็คุ้มครับผม
เราทำได้แล้วครับ ในสุดเราก็สามารถมาขี่รถบนทะเลทรายได้
ผมเป็นคนที่เล่นทรายเยอะที่สุดในแก๊งนี้แล้วแหละ <laughs> วันนี้
ไปทุกที่ที่มีฝันครับ ไปกับ Biz Rider
หลังจากที่เมื่อวานทีม Biz Rider สามารถเดินทางไปพิชิตฝันที่ทะเลทรายได้สำเร็จ วันนี้พวกเราก็ออกเดินทางกันต่อครับ เพื่อมุ่งหน้าไปยังเมืองดาลัด เมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเวียดนามครับ ระยะทางก็ไม่ไกลกันมาก ห่างจากที่นี่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ
เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไป ดาลัดและเป็นเมืองที่เป็นเมืองหนาวนะครับ แล้วก็เป็นเมืองแห่งต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอย่างนั้น แล้วก็ เราจะพักที่ดาลัดหนึ่งคืนนะครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยก็คงเป็นความเหนื่อยสะสมนะครับ ระยะทางที่ขี่กันค่อนข้างสั้นแต่เราใช้เวลานาน มันจะออกแนวว่าเหมือนอยู่ในซาวน่าตลอดเวลามากกว่าเวลารถขี่ช้าๆมันจะเพลียแดดมากกว่า
ก็เริ่มเริ่มสะสมมาแล้วครับ เริ่มเริ่มมีล้าๆแต่ว่าที่รู้สึก จริงๆจังๆก็คือปวดเมื่อยตามร่างกายครับ เนื่องจาก ยกรถหลายรอบมากครับเมื่อวานที่ทะเลทราย
รู้สึกเมื่อยล้าครับ สะสมมาหลายวันแล้ว
ก็ drop ครับ เหนื่อยครับ เมื่อวานเล่นมากไปหน่อย แล้วก็เพลียแดดด้วยครับ ตื่นเช้ามารู้สึกเมื่อยล้าครับ ปวด
หลังจากที่แวะเติมน้ำมันกันเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วครับ ในช่วงนี้เราใช้ถนนเลียบชายทะเลเส้นเดิม เส้นเดียวกับที่เราไปเที่ยวทะเลทรายมาเมื่อวานนี้ครับ เพื่อมุ่งหน้าออกจากเมืองฟานเทียต ซึ่งทัศนียภาพในช่วงนี้ คุณผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วว่า สวยงามแปลกตาขนาดไหนครับ แต่ว่าเราขับออกมาจากปั๊มน้ำมันได้ไม่นาน ขบวนของเราก็มาเจอกับด่านตำรวจเข้าอย่างจัง แล้วปรากฏว่ารถนำขบวนของเราถูกเรียกให้จอดครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าในทีมของพวกเรามีใครทำผิดกฎจราจรของที่นี่บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
โดนโดนจับโดนจับเรื่องความเร็วครับคือ คือมันจะมีกล้องอยู่ตรงเนี้ยและไอไอคนขี่คนเนี้ยขี่ค่อนข้างเร็วคือคือตรงเนี้ยเขาให้ขี่ประมาณสักเจ็ดแปดสิบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ซัดซะร้อยสี่ร้อยห้าครับตรงเนี้ยแล้วมันก็จะมีกล้องติดอยู่แถวๆเนี้ยครับเห็นไหมครับตรงเสาเนี่ย เจอเลยเจอด่านเลยระวังนะครับเวียดนามมีจริงครับด่านครับ ไปครับเราไปได้ละ
แม่เล่นเอาทีม Biz Rider ตกอกตกใจไปตามๆกันครับ นึกว่าจะมีปัญหาซะแล้ว ปรากฏว่าเป็นรถนำขบวนของเจ้าถิ่น คนเวียดนามนี่เองครับ ที่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กำหนด ถือว่าโชคดีครับ ที่เจ้าหน้าที่เขาแค่ตักเตือน ไม่อย่างนั้นการเดินทางของเราคงต้องสะดุด มีดราม่าแน่ๆครับ ผ่านช่วงทางหลวงชนบทมาได้ ตอนนี้เราก็กำลังวิ่งอยู่บนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบแปด บี ครับ ก็เป็นทางหลวงสองเลนสวนกัน ที่ถนนเขาก็กำลังทำปรับปรุงสภาพพื้นผิว ลาดยางกันใหม่อยู่ครับ ทางช่วงนี้ก็เลยเต็มไปด้วยหลุมบ่อ ให้พวกเราต้องออกแรงโยกหลบไปหลบมาตลอดเส้นทางเลยครับ จนมาถึงช่วงหนึ่งที่เป็นทางขึ้นเขา ช่วงนี้จะมีการปิดถนนซ่อมแซมเป็นระยะครับ บางช่วงก็วิ่งได้แค่เลนเดียว เส้นทางก็จะเป็นทางโค้งแคบๆ เลี้ยวไปเลี้ยวมา อารมณ์ก็เหมือนกำลังขับรถขึ้นเขาอยู่แถวๆปลายครับ ข้างทางก็จะเป็นเหวลึก ถนนก็มีหลุมมีบ่อ ทำให้ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่พอสมควรครับ ขี่เล่นโค้งกลางแดดเที่ยงๆมาได้สักพัก ตอนนี้เราก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย เมื่อยล้ากันแล้วล่ะครับ ก็เลยมาจอดพักข้างทางกัน เพื่อ refresh ร่างกายให้กลับมาสดชื่นอีกครั้งครับ
เดี๋ยวเขาจะพาให้ทุกคนกินนะคะ คนละชิ้นก่อนเดินทางต่อนะคะ
หลังจากพักผ่อนกินน้ำกินท่า กินแก้วมังกรจากร้านค้าแถวนั้น จนรู้สึกสดชื่นดีขึ้นแล้ว ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันต่อครับ เพื่อที่จะรีบลงเขาไปหาร้านอาหารทานข้าวเที่ยงกัน ทางช่วงนี้ก็ยังคงเต็มไปด้วยทางโค้ง ให้เราได้เล่นกันตลอดครับ แต่ว่าสภาพถนนก็ยังไม่ค่อยดีเหมือนเดิม คือขี่ๆไปก็จะเจอกับหลุมบ่อที่เขาเลาะพื้นผิวถนนออกเพื่อเตรียมปรับปรุงใหม่ครับ แถมบางช่วงก็ไปเจอทรายในโค้ง ซึ่งถ้ามาเร็วๆก็อาจจะเป็นอันตรายได้ครับ ขับลงจากเขามาได้ พวกเราก็ผ่านเส้นทางที่เป็นชนบท ถนนก็ยังเป็นลูกรังอยู่เลยครับ หลุดจากตรงนี้มาได้ พวกเราก็แวะทานข้าวเที่ยงกัน แล้วรีบออกเดินทางต่อทันทีครับ หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็ขี่กันมาได้สักพัก ทีมงานรถ service ก็ต้องหยุดจอดข้างทางครับ เพราะว่าช่วงนี้เราเห็นคุณแอปกับพี่ต้นแวะจอดอยู่ริมทาง ทีมงานจึงต้องเข้าไปสอบถามสักหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมมาจอดกันอยู่สองคันแบบนี้ครับ
อ่าพอดีผู้จัดการทริปเรา เกิดวูบครับ ขับอยู่แล้วมีรถเซท้ายเซมารู้ตัวเลยครับการนี้ biker เราจะเป็นกันบ่อยตรงช่วงบ่ายๆหลังจากกินข้าวเที่ยง ช่วงแมลงย่อยเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราขี่กันช้าๆแล้วอากาศร้อนด้วยเนี่ย ก็เหมือนคนง่วงนอนนะครับหลับในได้ ทางที่ดีสุดคือต้องจอดแล้วพักก่อน ตัวอย่างที่ดีครับ
ง่วงนอนครับ กินข้าวอิ่มมากครับ เกิดจากกินข้าวอิ่มแล้วก็เจอแดดร้อนๆ ง่วงนอนมากครับวูบไปสองรอบ ไม่ไหวต้องจอดพักซะหน่อย ครับ พร้อมแล้วครับ ลุยต่อ
ข้ามทุกขีดจำกัดของความแรง All New ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์
หลังจากเมื่อสักครู่คุณแอปเกิดวูบหลับไปสองครั้งเลยต้องจอดพักข้างทางตอนนี้เขาก็เร่งตามอาจารย์โอมกับพี่สินชัยที่จอดรออยู่ได้ทันแล้วล่ะครับซึ่งตอนนี้พวกเราก็ใกล้จะถึงดาลัดแล้วทีมรถนำขบวนก็มาจอดรอรวมพลอยู่บริเวณทางขึ้นเขาไปดาลัดแล้วล่ะครับ
ตื่นยังครับ
ดีขึ้นเยอะครับ ดีกว่าเมื่อกี้ครับ
แก๊งมีแก๊ง นี่เขาจอดรอเราใช่ป่ะอ๋อ
ไม่เด็กแว้น เด็กแว้นสองคนอ่ะ
ซึ่งระหว่างที่เรากำลังรออยู่นั้นพี่หังก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีแก๊งบิ๊กไบค์เจ้าถิ่นมารับพวกเราขึ้นไปด้านบนครับซึ่งพวกเขาทราบข่าวจากพี่หังไกด์ของเราว่าจะมีทีมบิ๊กไบค์จากประเทศไทยกำลังจะมาเที่ยวที่ดาลัดพวกเขาเลยจะลงมาต้อนรับและนำขบวนของเราขึ้นไปด้านบนสู่เมืองดาลัดครับซึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์ทีม Biz Rider มากๆเลยล่ะครับ
ใจอ่ะว่าแบบเฮ้ยมารับแก๊งบิ๊กไบค์จากนู่นจากนี่อะไรเงี้ยนะ เล่นโค้งกันเลยทีนี้
สำหรับเส้นทางขึ้นไปดาลัดสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยป่าสนครับเส้นทางก็จะเป็นสองเลนสวนกันมีโค้งเป็นระยะพอขับสนุกครับ และเนื่องจากที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวเขาก็จะมีสถานีขนส่งมีสนามบินไว้รองรับนักท่องเที่ยวด้วยครับสภาพบ้านเมืองที่เราเห็นก็ดูสวยงามแปลกตาต่างจากที่เราเห็นมาในเมืองอื่นๆครับมีบ้านเดี่ยวหลังใหญ่โตสีสันสวยงามให้ความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ยุโรปเลยล่ะครับอากาศก็เย็นๆประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสได้ครับซึ่งที่นี่อากาศก็จะเย็นแบบนี้ทั้งปีเลยนะครับ ตอนนี้พวกเราก็มาจอดรออาจารย์โอมอยู่ที่ริมทะเลสาบครับซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นจุดใจกลางเมืองของที่นี่พอดีครับ
พี่โอมอ่ะ พี่ พี่โอมอ่ะ ไม่เห็น พี่โอม จะมามากับรถตู้เหรอ จำมือนะครับ Hi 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 Nice to meet you. Hi. อะไรนะ อ่า วันวันโมโต วิราคาอ๋อโอเคโอเค
หลังจากที่ทราบแล้วว่าอาจารย์โอมอยู่ที่ไหนพวกเราก็มุ่งหน้าเข้าที่พักกันครับซึ่งที่พักของเราในคืนนี้ก็จะเป็นโรงแรมระดับสี่ดาวถือว่านอนดีที่สุดตั้งแต่เดินทางมาเลยครับยิ่งนึกถึงวันที่เราต้องไปติดอยู่ที่ชายแดนแล้วที่นี่ถือเป็นสวรรค์เลยครับ
มีแก๊งบิ๊กไบค์ส่งถึงที่
แล้วเมื่อมาถึงที่พักพวกเราในฐานะผู้มาเยือนก็ต้องแสดงมารยาทไปขอบคุณทักทายปราศัยกับเจ้าบ้านกันสักหน่อยนะครับ
Say hi, say hi. Say hi. Yeah. แล้วอ่า say สวัสดีครับ อ่า yes อ่าขอบคุณขอบคุณ thank you. Yeah. Hi สวัสดีครับ Yeah.
สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ มิตรภาพดีๆจากพี่ๆบิ๊กไบค์เจ้าถิ่น ที่อุตส่าห์มาต้อนรับคณะเดินทางจากประเทศไทย ซึ่งจากที่คุยกัน พวกเขาก็เคยขี่รถมาเที่ยวที่บ้านเราเหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าในโอกาสหน้า พวกเราจะมีโอกาสได้ต้อนรับพวกเขาแบบนี้บ้างนะครับ
ข้ามทุกขีดจำกัดของความแรง All New ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์
ที่โรงแรมเราก็สังเกตเห็นว่าที่นี่มีดอกไม้ มีต้นไม้สวยๆเยอะเลยครับ ซึ่งพี่ฮังก็ได้เล่าให้พวกเราฟังเกี่ยวกับต้นไม้ที่นี่ดังนี้ครับ
และพิเศษก็คือดาลัดมีต้นสนเยอะเยอะมากๆ และต้นสนที่ดาลัดดูสวยงามกว่าที่อื่นค่ะ แล้วดาลัดก็จะมีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งก็คือดอกหางนกยุงสีม่วง ที่ที่อื่นปลูกแล้วมันไม่ดอกมันออกมาไม่เป็นสีม่วงไม่ได้ไปปลูกที่อื่นลองดูแล้วอาจจะนิดๆหน่อยๆแต่มันไม่ไม่ได้สวยงามเหมือนที่ปลูกที่ดาลัด
หลังจากเก็บสัมภาระเรียบร้อย พวกเราก็นั่งรถตู้ออกมาเที่ยวกัน ซึ่งตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับ พี่ฮังก็เลยพาพวกเราไปเที่ยวที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากครับ
ดาลัดเป็นเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวตั้งตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสค่ะ เป็นเมืองอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมตร ดาลัดมีหลายชื่อค่ะ เป็นเมืองแห่งความรัก เป็นเมืองหมอก เป็นเมืองพักผ่อน เป็นเมืองคฤหาสน์ มีหลายชื่อนะคะ ดาลัด
ขับออกนอกเมืองมาได้สักพัก เราก็มาถึงน้ำตกดาตันลา เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงของที่นี่ครับ
อ๋อดึงอย่างนี้เบรกแล้วเหรอ
เนี่ยบ้างเบรก นี่คือเบรกเหรอครับ อ่า นี่นี่ใบ นี่เบรกโอเค
และนี่ก็คือวิธีที่พวกเราจะลงไปดูน้ำตกกันครับ ซึ่งต้องใช้รถรางบังคับมือ ขับผ่านป่าเขาไปดูน้ำตกที่ด้านล่างครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสนุกและมันมากๆครับ ลงมาถึงด้านล่างเราก็มาเจอกับสถานียิงธนูครับ ซึ่งพนักงานที่นี่เขาก็พูดภาษาไทยกันได้ด้วยนะครับ แสดงว่าต้องมีคนไทยมาเที่ยวที่นี่เยอะแน่ๆครับ
แหล่งท่องเที่ยวของเวียดนามทุกจุดที่ตรงไหนมีคนไทยเข้าไปอ่ะเขาจะพูดไทยได้ พูดได้ไม่เยอะ แต่ว่าสามารถคุยได้อย่างสำคัญที่สุดก็คือเรื่องเงินได้เป๊ะเลย ไม่ต้องห่วง <laughs> นะคะเขาคุยได้ เด็กตัวเล็กๆก็พูดได้ พูดได้เยอะนะ
มาถึงแล้วครับ น้ำตกดาตันลา สถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของดาลัดครับ ซึ่งนอกจากจะมีตัวน้ำตกที่สวยงามแล้ว ที่นี่ยังมีกิจกรรมหลายอย่างให้เราได้ทำครับ ทั้งล่องเรือ ปีนผา เดินป่า แต่น่าเสียดายที่เรามีเวลาไม่มากนัก มาถึงที่นี่ก็ใกล้จะปิดแล้วล่ะครับ ก็เลยอดนั่งกระเช้า ลงไปชมน้ำตกอีกชั้นด้านล่างครับ ชมน้ำตกกันได้สักพัก พวกเราก็ต้องกลับขึ้นมาด้านบน โดยใช้เจ้ารถรางคันเดิม ที่ครั้งนี้เขาจะมีสลิงค่อยๆดึงเราขึ้นไปด้านบนแบบอัตโนมัติครับ หลังจากเที่ยวชมน้ำตกกันเสร็จแล้ว พี่หังก็พาพวกเรามาที่ย่านตลาดดาลัดครับ พอพวกเราไปถึงก็สังเกตเห็นว่าคนที่นี่เขาก็ใส่เสื้อกันหนาวกันเป็นส่วนใหญ่ครับ
ตลาดอยู่สูง อยู่สูงกว่าที่อื่น เช้าจะร้อนๆหน่อยกลางกลางวันร้อน พอตกเย็นเย็นนิดนึงกลางคืนหนาวประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศา มีเสื้อพรมขายตลอดแล้วถูกขายตลอดทั้งปีไม่มีไม่มีหยุดอะค่ะ เสื้อพรมใครที่กลัวอากาศหนาวเนี่ยก่อนเดินทางไปเที่ยวดาลัดต้องเตรียมไว้เสื้อกันหนาวสักตัวหนึ่งตัวเดียวก็พอละ
มาถึงย่านค้าขาย พวกเราก็ไม่พลาดที่จะสำรวจตลาด เดินช็อปชมชิมกันตลอดทางไปเลยครับ สินค้าที่นี่นอกจากเสื้อกันหนาวแล้ว ก็จะมีพวกผักผลไม้เมืองหนาว ซึ่งมีทั้งแบบสดๆ และแบบอบแห้ง วางขายแบบกับดิน ให้ได้เลือกซื้อกันครับ แต่เรามาสะดุดกับดอกไม้ชนิดหนึ่ง ที่มีหน้าตาคล้ายๆกับดอกบัวขนาดใหญ่ครับ เราเลยไปถามพี่หังว่านี่มันคือดอกอะไรกันแน่ครับ
ดาลัดก็จะมีดอกอาร์ติโซ ดอกสวยใช่ไหมคะ เหมือนกับดอกบัว แต่ที่จริงไม่ใช่ดอกบัว ค่ะ ดอกอาร์ติโซนี้สามารถเอามาทำเป็นอาหารกินได้ ดัดแปลงเป็นอาหารได้ สามารถต้มกับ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 กระดูกอ่อน แล้วก็สามารถหั่นบางๆอ่ะ ฝานเป็นแบบบางๆ แล้วก็ตากแห้ง แล้วก็ชงกับน้ำเป็นเครื่องดื่ม ทำให้ระบายความร้อน แก้ไขโรคภายภายในตัวเราหลายๆโรค
สำหรับดอกอาร์ติโซ นอกจากจะนำไปประกอบอาหารแล้ว ที่นี่เขายังนำไปแปรรูปเป็นชาสำเร็จรูปแบบซอง วางขายกันด้วยครับ พวกเราก็ไม่พลาดที่จะขอเข้าไปชิมกันสักหน่อยครับ ปรากฏว่ารสชาติก็ออกหวานอ่อนๆ และมีกลิ่นเฉพาะตัวทานง่ายครับ แถมที่นี่เขาก็มีผลไม้อบแห้ง และถั่วหลากหลายชนิด วางให้พวกเราได้ชิมกันฟรีๆด้วยครับซึ่งถ้าตัวไหนลองแล้วถูกใจก็ค่อยซื้อครับ พวกเราชิมกันอยู่นานเลยครับ ตอนนี้เมื่อได้ของฝากกันครบแล้ว ทางร้านเขาก็จะคิดเงิน โดยพี่หังขอไม่เอาเปอร์เซ็นต์จากทางร้าน แต่ขอให้เป็นส่วนลดให้พวกเราแทนครับ แถมเมื่อซื้อเสร็จทางร้านเขาก็มีบริการนำสินค้าไปส่งที่โรงแรม โดยไม่ต้องเดินถือไปให้เมื่อยด้วยล่ะครับ เมื่อซื้อของฝากเสร็จแล้ว เราก็เดินสำรวจตลาดแถวๆนั้นกันต่อครับ ซึ่งทีม Biz Rider ก็ได้ของที่ระลึกที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่กลับไปด้วยครับ
นี่แก๊งอะไรครับเนี่ย แก๊งเวียดนามครับ ได้ดุมไหน ปลอมตัวปลอมตัว เราต้องทำตัวให้เข้ากับสังคมเวียดนามครับ ได้ดุมไหนนะได้ดุมไหน ขับกลับเลยนะ
กินแบบนี้แม่กินแบบนี้แม่มือเนี่ย
ได้ดุมไหนอ่ะ
ไม่แง่งไม่แง่ง
ไม่แงงไม่แงงไม่แงงแปลว่า
เฮ้ยเขาเก็บไปแล้วเขาเก็บตรงไหนกันอะ
สิบ อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นดอง ไม่แงงไม่แงง
ได้ของที่ระลึกแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาหาอะไรทานกันแล้วล่ะครับ ซึ่งแถวนี้ก็จะมีร้านแบบแผงลอย เปิดให้บริการริมถนนเลยครับ อาหารก็มีหลากหลาย และหน้าตาน่ารับประทานมากๆครับ แถมยังมีของว่างหน้าตาคล้ายๆกับเครปให้กินด้วย ซึ่งรสชาติก็พอทานได้ครับ แล้วเมื่อท้องอิ่มเราก็เริ่มง่วง เลยต้องกลับไปพักผ่อนเอาแรง พรุ่งนี้เรายังต้องเดินทางกันต่อครับ สำหรับบทสรุปของทริปนี้จะเป็นอย่างไร ต้องติดตามกันต่อที่เพจ Biz Rider ไปทุกที่ที่มีฝันครับ